กวางอยู่ข้างหน้าครับผม กวางให้ลากกวาง2ตัวด้วยไง มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ กัดไปเลยจ้ะ โอ้โห มันควิดเราด้วย โอ้ มันควิดเราด้วย โอ้โห ควิดโคตรแรง วิ่งนะจ้า มุ่งหน้าสู่ 1,000 ผู้ติดตาม และยอดคนดูคลิปทั้งหมด 4,000 ชั่วโมง ไปกันเลย นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับป่า เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์งดงาม เรื่องราว <laughs> เรื่องราวที่คุณสร้างอะไรสักอย่างนะครับผม ภาษาไทยค่อนข้างพิลึกกึกกือนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับผมได้เวลาคุณจะเติบโตและ ล่าเหยื่อแล้ว เลื่อนไปข้างหน้า เพื่อไปต่อ ก่อน อื่นเรามาซ่อม อะไรก่อน <laughs> โอเค ใช้จอยสติ๊กเพื่อเคลื่อนที่ด้วยผมภาษาไทยพิลึกกึกกือจังเลย โอเค โอเค ก็เลื่อนไปทางนี้ โอ้ คือเดิน โอเค ตอนนี้เรา มา ซ่อมซ้อมวงกลม <laughs> อย่าง เรามาสอนเล่นนั่นแหละครับผม โอเค กดเพื่อวิ่งไวขึ้น โอเค ทำได้เยี่ยมมาก ได้เวลาเป้าหมายไปหาเป้าหมายของเราแล้ว โอ้ ทำ quest แล้วก็กดตรงนี้ โอ้ เพื่อโหน เพื่อหาเหยื่อครับผม โอเค วิ่งเข้าไปหาเหยื่อ โจมตีสุนัขจิ้งจอก ใช้ปุ่มโจมตีเพื่อกัดมัน กดค้างได้ไหมอะ กดค้างไม่ได้ครับผม ต้องกดรัวๆนะครับผม ปึก ปึก เออ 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 สุนัขจิ้งจอกเรียบร้อย โอเค ฆ่าเรียบร้อย แล้วก็แนะนำสอนเล่น โอเค กดตรงนี้ กดล็อกไอเทมด้วยการใช้ 1,000 บาท กดเปิดหีบ โอเค โอ้โห ได้อะไรใหม่เต็มไปหมดเลยจ้ะ โอเค กดฟรีเพื่อเพิ่มกำลัง กดปิดไป ตอนนี้คุณพร้อมสำหรับการผจญภัยของตัวเองแล้ว ตั้งชื่อว่าพี่ ห้ามเว้นวรรคนะครับผม underscore ก็ไม่ได้ด้วย ก็เป็นพี่ Wave Na นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สวยงามครับผม กดโอเคไปเลยครับผม โอ้โห มีที่แต่งตัวด้วยว่าสุดยอดเลยครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Wave Na นะครับผม ในเกม wildcraft นะครับผม ก็เป็นเกมแบบว่า ล่าสัตว์อะไรแบบว่าเราเป็นสัตว์แล้วก็ไปล่าเหยื่อนะผมซึ่งเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้ทุกคนสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมจะเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมก็ มาเล่นให้ดูนะผมเห็นเกมมันน่าเล่นดีแล้วมันเล่นออนไลน์ได้ด้วยน่าสนใจมากครับผมผมขอเป็นตัวนี้ได้ไหมเท่ดี ไปดูเลยครับผมโอเคก็สำหรับเกมนี้ก็ไปโหลดกันได้นะผมที่ Play Store App Store นั่นแหละนะครับผมก็สามารถไปโหลดกันได้นะผมก็มาเล่นกับผมได้นะบอกไว้ก่อนมาเล่นกับผมได้ผู้เล่นคนเดียวผู้เล่นหลายคนเนี่ยเห็นไหมผมก็จะกดเป็นผู้เล่นคนเดียวก่อนนะผมเกมมันบังคับโอเคเข้าไปที่ ในป่านะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกับผมได้นะผมบอกไว้ก่อนสามารถโหลดมาเล่นกับผมได้นะครับผมโอเคก็เพื่อเราจะแบบว่ามาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยทุกคน เยี่ยมไปเลย
Wow.
มาดูกันซิว่ามันจะให้เราไปไหนมันจะให้เราไปล่าไอ้ตัวนู้นครับผมไปเลยกระต่ายน้อย กัดเลยจ้าเงียบเงียบเงียบโอ้โหมันกัดแบบบลูทูธป่ะเนี่ยโอเคเข้าถึงแล้ว ระดับ5จะเข้าถึงนักรบเมดโอ้เมดอะไรทุกอย่างโอเคกินเนื้อได้ด้วยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่วางก่อนวางโอเคแตะตรงนี้เพื่อกินครับผม เดี๋ยวสิอ๋อแกะค้างแกะค้างแกะค้างบ้าอะไรแตะค้างครับผมเพื่อกินเนื้อ แล้วก็จะ น่าจะเพิ่มแล้วอย่างอ๋อเพิ่มวิวครับผมเพิ่มวิวด้านล่างนี้ทุกคนดูด้านล่างปึ๊บเห็นไหมมันก็จะเพิ่มครับผมโอเคไปภารกิจก็คือให้มากัดกันลอกด้วยครับผมกัดกันลอกครับผม กระลอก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 โอ๊ยยังไกลไปกระลอกครับผมกระลอกกระลอกก็มาดิครับผมโอเคเรียบร้อยปลดล็อกรางวัลพิเศษเลย กัด กระลอกเรียบร้อยครับผมแล้วก็กินเนื้อด้วยนะกินเนื้อด้วยกัดแล้วก็กินเนื้อด้วยนะผมเอ้ยทำไมมีหัวใจขึ้นด้วยอ่ะเฮ้ยหัวใจขึ้นกับหมาป่าตัวนั้นวะทุกคน หัวใจขึ้นกับหมาป่าตัวนั้นหมายความว่าไงครับผม มีให้กดตรงนี้นะตรงใบไม้มันลูกศรบอกใช้ 1,000 บาทเพื่อเปิดหีบอีกแล้ว ดูซิว่าจะได้อะไร โอ้โหได้แบบสกินอะไรอย่างงี้ใช่ปะ โคตรเท่เลยวะโอเคครับผม quest ให้ทำอะไรต่อ อือหือ เฮ้ยมันกัดเรา มันกัดเราโอ้มันกัดเราครับผมมันกัดโอ้โหกระโดดกระโดดกระโดดโอ้โหมันก็กระโดดเฉยกัดมันกัด คิดว่าโหดเหรอเวล5กูเวล6นะมันเวล5โอ้ยสานสัมพันธ์เสร็จแล้ว
Wow.
What the fuck กัดกันเนี่ยนะสานสัมพันธ์เสร็จแล้ว <gasps> ชื่อว่าสโนเลยครับผมจัดไป คืออะไรอ๋อมี2ตัวใช่ไหมเอาไปเลย มี2ตัวเพศหญิงใส่ชุดได้ด้วยโอเค เอาไว้ก่อนก็ได้ไหมใส่ไปเลยก็ได้นะผมเอาไว้ก่อนก็ได้กดไปเลยสานสัมพันธ์คืออ๋อเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วโหไปกัดกันเนี่ยนะคือมันแพ้เราแล้วเราก็คุมมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครอบครัวเลือกตัวละครฟรีอัปเกรดแล้วก็ อ่ะ โอเคครับผมสามารถเล่นเป็นตัวที่ไปจับมาได้ด้วยนะ สุดยอดเลย มันบอกว่าให้ไปถึงระดับเลเวล10นะครับผม โอเค quest ก็คือให้มันจะช่วยเรากัดเอาไว้ตัวนั้นนะ น่าจะช่วยดูจากสภาพแล้วมันน่าจะช่วยเรากัด quest คือไปกัดกระรอก2ตัว ตัวนี้นะจ้า กัดไปเลย มาช่วยด้วย ช่วยกันกัด โอเคแจ่มแมวจ้า กินเนื้อ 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 กินเนื้อครับผม โอเค มันไม่ได้กัดกระรอก มันไม่ให้กัดกระต่ายป่ะนะ น่าจะกัดกระต่ายนะผม ไม่ใช่กระรอกครับผม โอเค กระต่ายก็กระต่ายครับผม กระต่าย กระต่าย โอเค ขอบใจเพื่อนที่ช่วย โอเค ไม่ต้องกินแล้วครับผม เสียเวลาครับผม อ๋อ มีอันนี้หมดด้วย stamina คือสายฟ้าน่าจะหมดนะครับผม คือต้องกิน คิดว่าน่าจะต้องกินครับผม เพื่อเพิ่มสายฟ้าใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่อยู่เฉยๆก็เพิ่มแล้ว อยู่เฉยๆก็เพิ่มแล้วครับผม สายฟ้านั่นน่ะ ความเหนื่อยนั่นแหละ ความเหนื่อย โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือกระรอกดำครับผม quest ก็คือกระรอกดำ อุ้ย มันกัดเราด้วย มา ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้า เจ้าหมาป่าตัวนั้นหายไปไหนอ๋อ โอเค มาแล้วผม โอเค ช่วยกันกัด โอ้โห หมาหมู่แล้วผมบอกเลยว่าหมาหมู่ครับผม กินเนื้อด้วยจ้ะ กินเนื้อ เอ้ย กัดด้วยบลูทูธ ไปครับผม ช่วยกันกัด ช่วยกันกัด ลุมมันเลย หมาหมู่ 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 โอเค เดอะ สโน สามารถไปนอนในกรงได้แล้วตอนนี้ โอ้ กดที่รูปบ้าน โอ้ warp กลับบ้านครับผม warp กลับบ้าน แล้วกดปุ่ม Z เพื่อนอน อู้ นอนแล้วได้อะไรอ่ะ นอนแล้วได้อะไรอ่ะ พักฟื้นร่างกายไงใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่ครับผม ไม่น่าจะแบบว่า นั่นแหละพักฟื้นร่างกายนะ แล้วก็ warp กลับไปที่บ้านอีกทีหนึ่งครับผม กดอีกทีหนึงก็คือการกลับไปที่ป่าครับผม โอเค ปริศนาต่อไป quest จะมาในอีก 22 วินาทีครับผม กัดไป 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 สะบัดหัว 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 โอเค เรียบร้อย ได้เวลาไปนอนอีกแล้ววะ สงสัยต้องพักฟื้นนะครับผม สงสัยเหนื่อย สงสัยเหนื่อย ต้องพักฟื้น สลีปปี้จ้า โอเค นอนอีกแล้วอ่ะ ต้องให้อาหาร มันอย่าเพิ่งออกจากกรง อะไร โอ้ย ได้ตัวใหม่เฉย <gasps> งงอ่ะ ชื่อว่าเจนูสนะครับผม โอ้ย โอ้ย ได้คลอดลูกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้คลอดลูกตัวผู้ ตัวผู้ ท่าใช่ไหม แต่งได้ แต่งได้ ผิวหนัง นี่เลย ตัวนี้เลย หายากครับผม ได้มาต้องใช้ครับผม แล้วก็สีนี่ มี โอ้โห อุปกรณ์เสริมด้วยว่ะ ตา ทั่วไป โอเค เฮ้ย ตาเมื่อกี้มีที่โหด ตาโหด ตาโหด โคตรดุอ่ะ โคตรดุอ่ะ บอกเลยโคตรดุ โอเค ได้เลยจ้ะ โอเค ได้มาอีกตัวหนึ่งได้ไงวะเนี่ยงงโอ้ดูดิเฮ้ยน่ารักอะกระจุยจุยอะ งงครับผมนี่คือเราอยู่บ้านเราใช่ไหมอะ แต่ก็งงนะว่ามันได้มาได้ไง กวางอยู่ข้างหน้าครับผมกวางให้ลากกวาง2ตัวด้วยไงมาดิมาดิครับก็มาดิครับกัดไปเลยจ้ะโอ้โหมันควิดเราด้วย โอ้มันควิดเราด้วยโอ้โหควิดโคตรแรงวิ่งนะจ้า ควิดโคตรแรงเพื่อนฝากด้วยโอเคไหมอะไรเพื่อนกัดอยู่ครับผมเพื่อนกัดอยู่เพื่อน กัดอยู่โอ้โหเพื่อนกัดอยู่จ้ะเพื่อนกัดอยู่ กัดมันโอ้กัดมัน โอเค เพื่อนกัด level up เลยว่ะโอ้โห level up ไม่ต้องกินไม่ต้องเอาไม่ต้องกินเอ้ยกินก็ได้กินเพื่อเพิ่มเวลนะครับผมเวล12แล้ว เวล12แล้วครับผมโอเคโอเคมีหมูป่าด้วยทุกคน รออะไรอะครับผมผมอยากรู้ถึงมันไม่ใช่ quest เราเถอะแต่ผมอยากรู้มันจะ เจ๋งแค่ไหนโอ้โหเลือด180เลือด13เลือด180โอ้โหกัดโคตรแรง กัดโคตรแรงโอ้มาดิมาดิจุกให้เพื่อนกัดอะได้อะจุกให้เพื่อนกัดได้อะบอกเลยจุกโอ้โหแต่มันวิ่งไวว่ะเฮ้ยมันวิ่งไวกับเพื่อนมาเนี่ยมันวิ่งไวกับเพื่อนมาเนี่ย โอ้โหมันวิ่งไวกับเพื่อนครับผมแต่ก็ยังไหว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  กดคำรามไปทีแล้วมันจะเป็นการสตันครับผม ร้องดังงิกงิกเลยครับผมโอ้โห ตายน่าจงจ๋าน่า อย่าไปกลัวดิวะแค่ขอแค่ตัวเดียวอะขอแค่ตัวเดียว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 ขอแค่ตัวขอแค่ตัววิ่งจะวิ่งโอ้เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเกือบจะตายเลือดเหลือหนึ่งเกือบจะตายเลือดเหลือหนึ่งเกือบจะตายกัดมัน กัดมัน stamina จะหมดแล้วคำรามไม่ต้องคำรามวิ่งหนีเอาวิ่งหนีเอากัดมันไปกัดมันตายตายสาม level up ไปแล้วจ้ะมาดิครับผมก็มาดิครับผม level up บอกเลยนะ level up นี่เลือดเต็มนะ level up เลือดคำราม stun ไปเฮ้ยมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มอย่าไปกลัวมาเพิ่มก็มามาเพิ่มก็มาวิ่งก่อนครับผมวิ่ง เลือดเหลือศูนย์ตายอีกแล้ว โอเคครับผมและนี่ก็คือเกม wildcraft นะครับผมก็คือเกมแบบว่าล่าสัตว์นะครับผมซึ่งผมจะบอกก่อนว่าไอเกมนี้มันไม่ได้แค่ว่าเราเป็นหมาป่านะครับผมเราสามารถเป็นสัตว์อื่นได้ด้วยครับผมต่างๆนานานะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดอยากเห็นผมเล่นเกมนี้อีกนะผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะผมจะยังไม่ได้เห็นลูกน้อยเรา โชว์ศักยภาพเลยครับผมดูตาน้องสิ ช่างน่ากลัวซะเหลือเกินครับผมโอเคถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ see you จ้า